ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่มาออกรายการกับผมนะครับ จบไปแล้วนะครับผมกับรายการโหนกับสาวกับผมหนุ่มกันภัยนะครับพบกันสัปดาห์หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณมีพัสดุมาส่งรบกวนโอนชำระเงินจำนวน 12,500 บาทค่ะ
โอ้โห เห็นไหมครับขณะที่เรากำลังอัดรายการอยู่ก็มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามากลางรายการเลยนะครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าสังคมสมัยนี้อยู่ยากมากนะครับเตือนภัยกันนะครับผมอย่าโอนถูกต้องไหมครับคุณอย่าโอนเชียวนะครับนายกบอกไว้ว่าอย่าโอนอย่าโอนตามเพลงที่นายกเขาแต่งเลย ใช่ดังนั้นผมจะไม่โอนแน่นอนครับยังไงผมก็จะไม่โอน
ถ้ามึงไม่โอนมาตอนนี้นะมึงตาย
ฮัลโหลเธอเป็นใครอ่ะ
เมียมึงไง
ที่รักกำลังอัดรายการอยู่จ้ะอ๋อที่สั่งพัสดุไปใช่ไหมอ๋อส่งเรามาแล้วเนาะตัวเองรับให้เขาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ <laughs> โอเคโอเค อ๋อเมียอยู่บ้านรับพัสดุให้นะครับ เดี๋ยวไปโอนตังก่อนนะรีบไปรีบไปรีบไปโอนไป เดี๋ยวกูก็รีบไปเหมือนกันไปเปลี่ยนชุดก่อนมันแปลกๆอ่ะ โอ้ยเกือบไม่ได้เข้าบ้านแล้วกู